ทุกคนวันนี้นะคะมีของให้น่าตื่นตาตื่นใจกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นของขวัญก่อนวันวาเลนไทน์เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าแม่บอกว่าของขวัญชิ้นนี้นะคะได้มาจากพี่เวค่ะ แฟนคลับที่น่ารักของอาทิตยาของ Jaokha อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอะไรค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคนตามจริงตรงหน้ากล่องอะแอบเห็นแล้วว่าแบบเป็นชื่อพี่เวแต่ว่า ก็มาลุ้นกันดีกว่าค่ะ แล้วจะตื่นเต้นแล้วนะคะเนี่ยเป็นกล่องสีดำเลย ว้าวมีโบมาด้วยค่ะน่ารัก โอ้ยข้างในจะมีอะไรอะเอาจริงคนดูเนี่ยเริ่มด่าหนูแล้วมั้งเนี่ยลีลา ลงมาแกะพร้อมกันดีกว่านะคะทุกคนเมื่อกี้หลายชั้นมากอ่ะหนึ่งสองสาม ว้าวสวยมาก เป็นดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ เดี๋ยวลองแกะดูข้างในกันดีกว่าเนาะ หนูตื่นเต้นมากๆเลยค่ะพี่เว หนูจำได้เลยนะคะว่าพี่เวคือแฟนคลับคนแรกๆของหนูเลยนะคะ แล้วหนูก็จำได้ขึ้นใจเลยนะคะอุ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ support หนูตลอดเลยนะคะพี่เว แล้วก็ขอบคุณที่รักหนูนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เจอกันก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญวันวาเลนไทน์ค่ะ เหมาะกับหนูไหมสีชมพู